สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต build ย่อยๆนะครับ build มีการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยครับ ก็เปลี่ยนแค่สกิล passive เอง โดยคลิปนี้จะเน้นไปที่แนวคิดตอนที่อัพ passive นะครับ ว่าผมคิดอะไรบ้าง เพื่อให้เพื่อนๆได้ไอเดียไปอัปเกรด build ตัวเองครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนไม้พองด้วยครับ รอบนี้ผมเปลี่ยนไปใช้ไม้พองตีเร็ว เพราะรู้สึกอยากเร่ง speed การเคลียร์ map ครับ เพราะว่าสกิล Tempest Flurry เนี่ยค่าตีเร็วจะมีผลกับการเคลื่อนที่ด้วยครับ ตอนใส่ไม้พองตีเร็ว Attack Time จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ พอเปลี่ยนมาใส่ไม้พองคิ Attack Time จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จัดว่าสัมผัสได้เลยครับ ว่าเร็วกว่าประมาณหนึ่ง ถ้าอยากวิ่งเร็วกว่านี้ก็ต้องทำให้ Attack Time ต่ำกว่านี้นะครับ เห็นบางคนทำได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม วิ่งเป็นจรวดเลยครับ ต่อไปก็เรื่อง Passive นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเอาสกิล Flicker Strike ออก ความสำคัญของ Power Charge ก็หายลงไปเยอะเลยนะครับ เพราะถ้าจะใช้แค่ Charge Staff อย่างเดียวเนี่ย ไม่มีความคุ้มค่าที่จะอัพเพิ่ม Max Power Charge เลยครับ เพราะว่ามันส่งผลกับแค่สกิลเดียว ผมเลยจะรีมันออกนะครับ แล้วเราก็จะได้คืนมาสี่แต้มครับ ทีนี้เราก็มาหาดูว่าไอ้สี่แต้มเนี่ยเอาไปทำอะไรถึงคุ้ม ส่วนผมอยากได้เอ่อช่องจิวเพิ่มนะครับ ให้ทำการค้นหานะครับว่าช่องไหนมันอยู่ใกล้เส้นเดิมของเรามากที่สุด โดยในบิวผมนะครับ ช่องที่ใกล้สุดมันจะห่างไปสามช่องครับ หลังจากที่เช็คดูแล้วว่าไม่มีช่องไหนใกล้กว่านี้ก็ทำการอัพได้เลยครับ ตอนอัพผมจะเปิดหน้า Attribute ขึ้นมาดูด้วยนะครับ ว่าอันไหนต่ำสุด เพราะว่าผมใช้ Jack of All Trades ครับ มันเลยต้องพยายาม balance Attribute ให้เท่าๆกัน ต่อไปจะเป็น Passive เม็ดที่เกี่ยวกับ Attack Speed นะครับ ให้เรามาลองรีออกนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ที่สกิลว่ามันยังเท่าเดิมอยู่ไหม ของผมรีออกไปสามอันก็ยังเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าเราได้ Passive คืนมาอีกสามเม็ดครับ แล้วผมก็เอาไปอัพ node Jewel ครับ หาอันที่ใกล้สุดเหมือนเดิม จริงๆ ไอ้ Attack Speed เนี่ยมันมีสองอันนะครับ ก็คือ Attack Time แล้วก็ Attack per Second ครับ แต่ผมไม่ได้สนใจไอ้ Attack per Second นะครับ ผมเลยจะพยายามเลี้ยง Attack Time ให้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ แล้วผมก็รี node Attack Speed ออกอีกอันหนึ่งครับ แต่รอบนี้ค่อนข้างส่งผลนะครับ มันเพิ่มจาก ศูนย์จุดศูนย์เก้า มาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ครับ ทีนี้ผมจะมาแก้ด้วยการลองอัพ Dex ครับ เพราะว่าทั้งถุงมือและกระบองเรา มันจะแปลงค่า Dex ให้กลายเป็น Attack Speed นะครับ อัพ Dex แค่อันเดียวก็กลับมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วครับ แล้วเราก็เหลือแต้มไปทำอย่างอื่นอีกสามแต้มครับ สามแต้มนี้ผมจะเอาไปอัพ node หลบกับ Energy Shield ที่ผมเล็งไว้นานแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ Energy Shield เพิ่มมาอีกเกือบห้าร้อยนะครับ โดยที่ Attack Speed เท่าเดิม ศู ศูนย์จุดศูนย์เก้า ทีนี้พอหลังจากเอา node นั้นออก ผมก็มองว่า node นี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ สาย ซี ไอ มันจะเป็นเลือดเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็บวกแค่ สามสิบ รวมกับเม็ดเล็กข้างๆ ก็คือ สาม แต้มนี้จะบวก Attack Damage ห้าสิบ นะครับ ผมเลยคิดว่า node นี้น่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าผมเปิดสกิลเฮลาวทั้งสองธาตุตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้ว damage ก็มีแค่สายฟ้ากับน้ำแข็ง มันเลยเหมือนอันนี้ สาม แต้มบวก damage ไป สิบสอง สิบสอง แล้วก็ ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบสี่ ครับ ก็คือ สาม แต้มเท่ากันแต่ว่ามากกว่าอันเก่าถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เอาจิวมาใส่ได้เลยครับ โดยจิวของผมรอบนี้จะเน้นไปที่ Energy Shield กับ cri bonus นะครับ ซื้ออันที่มี crit chance ติดมาด้วยไม่ไหวแล้ว ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันราคาขึ้นไปขนาดนั้น สองเม็ดนี้ผมซื้อมาแค่เม็ดละหนึ่ง ดี วาย นะครับ สรุปการเปลี่ยน Passive Tree ของผมนะครับ เสียเพิ่มไปสอง ดี วาย Energy Shield เพิ่มขึ้นมาประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ครับ โดยที่ Attack Speed ยังเท่าเดิมนะครับ พวก Tempest Bell กับสกิล Herald มันจะ damage ลดลงนะครับ เพราะว่าไอ้สองสกิลนี้มันไม่มี Attack Speed เข้ามาเป็นตัวคูณ damage ครับ แต่จริงๆ damage อาจจะเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่าเราเคาะระฆังได้เร็วขึ้นครับ ต่อไปเป็นสกิลที่ผมเอามาใหม่นะครับ ก็คือ Blink เอามาแทน Ghost Dance โดยผมจะใส่ Blink อยู่ในอาวุธช่องซองนะครับ แล้วก็อัพ Quality ให้เต็มใส่ Ingenuity ครับ เพื่อลด cooldown แล้วก็ใส่โล่ unique อันนี้ครับ ถ้าอันที่ไม่ได้ corrupt มันจะตันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมซื้อมา corrupt เล่นและติดเฉย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ตีเร็วแบบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ แต่ของผม ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถือว่าตีช้ามากในสายเดียวกัน ผมเลยเอามาใช้บางจังหวะนะครับ โดยเฉพาะไอ้จังหวะที่สามารถกระโดดข้ามไปได้นี่ ถือว่าดีเลยครับ โดยการใช้งานนะครับ ผมจะเอาตีธรรมดาของกระบองมาอยู่ในคลิกขวาครับ แล้วก็กดคลิกขวา spacebar มันก็จะสลับเป็นอาวุธช่องสองครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ หวังว่าจะมีไอเดียที่เพื่อนๆเอาไปต่อยอดในบิวตัวเองได้นะครับ สวัสดีครับ